เชิญเลย อะไรฮะ
อ่าไอ้แก้ว
คุณแก้วแล้ว คุณแก้ว
ไอ้แก้วหรือว่าลูกชายแก้ว
ลูกชายแก้วนะ
หรือพี่แก้ว
แต่พี่แก้ว
แล้วแต่จะเรียก
แก้วลูกพ่อ
ใช่เป็นผงกระดูก
ขายลูกเดียว ผงกระดูกนะ นี่มีมีสองชิ้นนะ
หายากอันนี้ท่านครูบาท่านเมตตาให้แบบจัดเต็ม
ของครูบานะ จัดเต็มนะ ถ้าทุกท่านได้เห็นเหมือนผมเห็นนะครับ
อ่า ชุดนี้ท่านเมตตาจารย์ให้ก่อนที่จะเอาไปเพ้นสี
อืม
เพ้นสีเสร็จแล้วท่านก็เมตตาพรมน้ำมนต์ให้อีก
อือหือ เอ๊ะพี่
เป็นวาระที่สอง
อันนี้เนื้อเหมือนกันไหมพี่เสือนี่ดินก้นบ่อแล้วไงหรือไง
เนื้อกระดูกเหมือนกัน
กระดูกมันแต่ผสมสีเข้าไปผสม
อยู่ที่ผสมน้ำมันว่านเยอะไง
โอ้น้ำมันว่าน
เพราะท่านกดคือท่านทำน้อยเพราะดินน่ะหรือหรือมวลสารน่ะถามมันมันก้อนก้อนมึนอ่ะกดได้เต็มที่ก็ไม่เกินห้าองค์
อือฮึ อืม อืม
ถ้าเกิดทำไว้เยอะมันจะแห้ง แล้วก็ต้องผสมผสมมาอีก
โอ้โห
อ่ะผสมน้ำน้ำน้ำมันใหม่มันก็สีก็จะเข้มขึ้นจะจะจางขึ้น
ทำไมต่างชาติถึงนิยม
อ่าเพราะตอนนี้หลวงพ่อแต่คือดำหนึ่งกุมารทอง
อ่าหลวงพ่อเต๋อันดับหนึ่ง
ราคาขึ้นหลักแสนหลักล้านหมด
อ่า อืม
ถูกปะล่ะ
อ่า
อ่าท่านได้ทำสูตรเดียวกับหลวงพ่อเต๋
สูตรเดียวกันเลย
ใช่
ผงก็เข้มข้น
เข้มข้นเพราะผงของท่านสุดยอดเพราะว่ามีส่วนผสมหลายอย่าง
อืม
มีทั้งผงพุทธิมพายกุมาร
พายกุมารอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วมีผงพ่อเต๋
อ๋อ
หลวงพ่อพีนะ
นะครับ
สวมใส่อยู่มวลสารต่างๆที่อาถรรพ์ก็ว่านร้อยแปดแล้วก็แร่ต่างๆแร่แร่กว่าล้าน
อืม
แร่ที่ท่านมาจากเขาควาย
หายากไหมพี่เสือ สร้างน้อยไหม
หายากไหม
สร้างน้อยไหม สร้างเยอะไหม
สร้างไม่เยอะพระหลักสิบอ่ะไม่เกินเจ็ดสิบองค์
น้อยนะ แล้วใช้มวลสารเยอะนะ
น้อยมาก
ผมว่ามันมันหนอมาก มันเปลืองอะนะครับ นี่แล้วทุกท่านเห็นนะ พี่แก้วแล้วแต่ดวงนะครับ
เพราะท่านปั๊มท่านก็
เลย
สมัยก่อนท่านแจกไม่ไม่ไม่แคล
อืม มีผงกระดูกอีกสามองค์ทั้งหมดสามองค์
เพราะว่าดูดูท่านดูใหญ่ไง
อันนี้เป็นสีนะ อันนี้เราเพ้นสีนะครับนะ ของเก่าสร้างปีอะไรครับ ราว
ปีมวลสารท่านเก็บมาแต่ปีสามกว่านะแต่ท่านมาทำ
ๆสามกว่าเนาะ
ทำจากหลัง
อือฮึ
สร้างสาริกาสาริกา
อืม
สาริกาสร้างครั้งแรกมาปีสามสอง
สามสองนะ
เป็นสาริกาหางตัดหรือหางเกี้ยวอ่าหางตัดหรือหางอ่าหางชี้หางหง
อืม
ตัด
นี่นะ สวยงามนะ อ่า อ่า ขอบข้างชัดเจน ลายจานอักขระ เดี๋ยวนี้ครูบาไม่จานแล้วเนาะ
ท่าน
จานแต่หมึกอย่างเดียว
ใช่ท่านไม่จานเลยแล้วแต่นี่คือ
ไม่ไม่จาน
อันนี้จานเก่าแต่แล้วถ้าเอาไปเพ้นสีท่านจานอีกวาระหนึ่งเป็นหมึกครั้งที่สอง
อืมอืม นี่นะครับ ชัดเจนนะ
ท่านเมตตาให้สองวาระ
สองวาระนะ แต่ชัดเจน โอเค